แตนมาเทียบคู่นี้กันหน่อยดีกว่านะครับ กับ Pro 4 และ Alphafly 3 จาก Nike นะครับ เป็นยังไงบ้างมาตามกันเลยคลิปนี้เพื่อนๆครับ มาไล่ที่สเปคก่อนนะครับสำหรับรองเท้า 2 คู่นี้นะครับ Adidas Pro 4 แล้วก็ Nike Alphafly 3 นะครับ เริ่มต้นจากชุดโฟมของทั้งคู่นะครับ ทั้งคู่เป็นโฟมตัวท็อปหมดเลยนะครับ ใน Alphafly 3 ใช้โฟม Zoom X นะครับ นี่ Zoom X มีลักษณะนุ่มเด้งแบบนี้นะครับ ส่วนของ Adidas เนี่ยใช้ Light Strike Pro นะครับ 2 ชั้นนะครับ สอดแทรกตรงกลางด้วย Energy Rod นี่ Energy Rod ส่วนของ Alphafly 3 เนี่ยก็มีแผ่นคาร์บอนเหมือนกันนะครับ นี่มีแผ่นคาร์บอนนะครับ และสิ่งที่เป็นไฮไลท์ของ Alphafly 3 นะครับ นั่นก็คือตรงนี้ นี่ AirPod ที่อยู่บริเวณด้านหน้า นี่ตรงนี้นะครับ ก้อนสีส้มๆบริเวณด้านหน้าตรงนี้ที่เป็นไฮไลท์ที่เพิ่มขึ้นมา ต่อกันที่หน้าผ้านะครับ หน้าผ้าของPro 4เนี่ยนะครับ เป็น mesh ที่มีความนุ่มนวลจับสัมผัสแล้วให้ feeling สบายมือมากๆนะครับ ส่วนของ Nike Alphafly 3 เนี่ยหน้าผ้าเป็น Atomknit นะครับ เป็นผ้าถักที่มีความโปร่งโล่งและมองเข้าเห็นถึง insole ด้านในได้เลย อันนี้คือ ลักษณะแบบนี้นะครับ ลักษณะของการสวมใส่ Alphafly 3 จะเป็นเหมือนการใส่ถุงเท้าเป็นผ้า knit แล้วก็ลักษณะคือสวมใส่ถุงเท้าลิ้นรองเท้าไม่ได้แยกออกจาก บริเวณ upper ของรองเท้านะครับ ส่วนของ Pro 4 เนี่ยลิ้นรองเท้าก็คือแยกจากกันแบบนี้ เป็นรองเท้าแบบปกติทั่วๆไปนะครับ มีอะไรอีกบ้างล่ะ Outsole มาดู Outsole สิ Outsole Continental Light Traction นะครับ ใน Pro 4 หน้าตาเป็นแบบนี้ ส่วนของ Nike ก็เป็นแบบนี้นะครับ ไม่ได้ระบุว่าใช้เทคโนโลยีอะไรบ้าง แต่ก็จะลง Outsole ในจุดที่มันสำคัญสำคัญนะครับ ทั้งคู่เลย Alphafly 3 ก็จะเว้นตรงกลางใหญ่ขนาดนี้เลยนะ ส่วนของ Pro 4 เนี่ยก็จะมีเว้นตรงกลางเจาะตรงกลางนี่เหมือนกันนะครับ เพื่อลดน้ำหนักทั้งคู่นั่นแหละนะโอเค มีอะไรอีกล่ะ เชือกของ Nike Alphafly 3 เป็นผ้าถักนะครับ เป็นผ้าถัก ส่วนของ Pro 4 ก็เป็นเชือกไนลอนธรรมดา ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับ บริเวณรอบข้อเท้าก็จะบุเฉพาะบริเวณด้านในเท่านั้นเหมือนกันนะครับ ไม่ได้รอบข้อเท้าหนา เป็นแบบบางๆ ก็ลดน้ำหนักลงทั้งหมดนะครับอ่ะมาต่อที่ความสูงของชั้นโฟมบ้างนะครับ Pro 4 นะครับ ส้นเท้าสูง 39 หน้าเท้าสูง 33 นะครับ drop อยู่ที่ 6 นะฮะ ส่วนของ Alphafly 3 เนี่ย ส้นเท้าสูง 40 นะครับ หน้าเท้าจะสูงที่ 32 drop อยู่ที่ 8 นะครับ ก็ drop ต่างกัน Alphafly 3 จะ drop 8 นะครับ ส่วน Pro 4 เนี่ยจะ drop อยู่ที่ 6 นะครับ เรื่องของน้ำหนักครับเป็นยังไงบ้างนะครับ น้ำหนักแหมตอนนี้เนี่ย น้ำหนักเนี่ยจากเดิม Pro 3เนี่ย252 กรัมใช่ไหมถือว่าหนักมากนะ พอมาใน Pro 4 เหลือ 210 กรัมในขนาด 10 US Alphafly 3 อยู่ที่ 217 กรัมในขนาด 10 US ครับนี่เบากว่า 7 กรัมนะครับเพื่อนๆครับ นะครับส่วนเรื่องราคานะครับ Pro 4 ขายที่ 8,000 บาท ส่วนของ Alphafly 3 ขายที่ 9,400 บาทนะครับเพื่อนๆครับโอเค เดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นของผมหลังจากที่ใส่ 2 คู่นี้ทดสอบแล้วบ้างว่าเป็นอย่างไรนะครับผมเชิญครับ
ถ้าเทียบกันนะครับระหว่าง Pro 4 จาก Adidas นะครับ Alphafly 3 จาก Nike เป็นยังไงบ้างนะครับ ผมว่าการตอบสนองอ่ะ ถ้าเกิดกดให้ถูก pod ของมันนะ Zoom AirPod ที่อยู่ใน Alphafly 3 ครับ ถ้ากดถูกแรงตอบสนองมันจะมากกว่าแบบได้ชัดเจน อันนี้ บอกสรุปตรงนี้เลย แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับ ถ้าวิ่งเนี่ยไม่ได้ฝึกฝนมาเพื่อใส่ Alphafly 3 ในการวิ่งให้ตรงจังหวะ ให้กดถูก AirPod ของมันเนี่ยนะครับ เราจะได้ใช้ประโยชน์กับมันน้อยมากๆ แล้ว Feeling มันก็จะไม่ได้ต่างจาก Pro 4 เท่าไหร่นะเรื่องของการสวมใส่ก็ มีแค่ Nike Alphafly 3 ที่รู้สึกว่าใส่แล้วดันบริเวณอุ้งเท้านะครับ อุ้งเท้าด้านในจะรู้สึกถูกดัน นะครับ คู่นี้ทั้ง 2 คู่เนี่ย ผมใส่ตรงไซส์ทั้งคู่ 10 US เท่ากันทั้งคู่เท้าผมยาว 26.5 นะครับ เผื่อมา 1.5 เซนใส่ได้ตรงไซส์ทั้งคู่เลยนะครับ ใส่ที่ 10 US 28 เซนนะครับสำหรับเรื่องของโฟมนะครับเพื่อนๆครับ โฟม Zoom X แล้วก็ Light Strike Pro นะครับ ใน ทั้งคู่เนี่ย ถ้ายืนเฉยๆ ยืนนิ่งๆ ยืนแบบเดินเดินอย่างเงี้ยนะ เดินเดินอย่างเงี้ย ผมว่าฝั่ง Light Strike Pro ใน Pro 4 เนี่ยนุ่มกว่านะครับ นุ่มกว่า ของฝั่ง Alphafly 3 เนี่ยจะมีความแน่นกว่าหน่อยนึงนะครับ แล้วก็ เวลาที่วิ่ง ต้องกดให้ตรงอ่ะ ถ้าตรงอ่ะมันจะดี มันจะแบบมันจะเด้งชัดๆขึ้นมานะครับ ส่วนของ Pro 4 เนี่ย คือมันไม่จำเป็นต้องลงตรงข้างหน้า ก็ได้ไง คือมันไม่ต้องเล็งมากอ่ะ เราไม่ต้องฝึกท่าวิ่งมาจนต้องแบบเล็งว่าต้องลงตรงนี้ ท่านี้ตลอดเวลาเท่านั้นอะไรเงี้ยครับนะอันนี้คือแบบว่าเป็นจุดต่างกันนะระหว่าง 2 คู่นี้นะ แต่ก็เป็นรองเท้า racing ที่ดีทั้งคู่นะครับ อยู่ที่เพื่อนๆนะครับว่าจะเลือกคู่ไหน ใครเป็นแฟนๆของ Pro 4 นะครับ คอมเมนต์บอกกันมานะครับ ส่วนใครเป็นแฟนของ Alphafly 3 คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับผมอยากรู้ว่ามีความคิดเห็นยังไงบ้างกับการเปรียบเทียบระหว่าง 2 คู่นี้ ใครมีทั้ง 2 คู่เลย ก็ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยนะครับ ว่าใส่แล้วชอบคู่ไหนมากกว่ากัน เอออยากรู้เหมือนกันนะครับผม โอเค